สวัสดีค่ะ มีสติและใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ดิฉันชื่อเด็กหญิงทักษพรสริงคาร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงอริสราท่าชี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอโครงการคุณธรรมเรื่อง ชิดขวาอีกนิดชีวิตปลอดภัยเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ปัจจุบันโรงเรียนของเรานักเรียนยังขาดระเบียบวินัยในการเดินขึ้นลงบันไดชิดขวาเวลาเดินสวนทางกันทำให้เดินชนกันทำให้ขาดความระเบียบ มองดูแล้วไม่สวยงามและไม่เป็นระเบียบ จึงได้จัดทำโครงงานชิดขวาอีกนิดชีวิตปลอดภัยขึ้นมาค่ะ
เอ้าเธอลงตรงนี้ทำไม
เธอนั่นแหละลงผิด
บีมนั่นแหละลงผิด
เธอนั่นแหละขึ้นผิด
บีมนั่นแหละลงผิด
กระแตนั่นแหละขึ้นผิด
บีมลงบันไดผิดฝั่ง
กระแตลงขึ้นบันไดผิดฝั่ง
พวกเธอรู้ไหมการขึ้นลงบันไดวิธีที่ถูกต้องคือชิดขวาเท่านั้น
ขอโทษละกัน
ขอโทษละกัน ได้ไหมอะ
วิธีทางแก้นะคะ 1. เริ่มจากตัวเราโดยทำเป็นตัวอย่างที่ดี ในการเดินขึ้นลงบันไดชิดขวา 2. ถ้าเห็นพี่ๆ หรือน้องๆ เดินขึ้นลงบันไดไม่ชิดขวาหรือเดินไม่เป็นระเบียบ ก็กล่าวว่าตักเตือน 3. บอกกล่าวและชักชวนให้ปฏิบัติตาม
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ มีสติและใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ขอขอบคุณค่ะ